เงินให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ผมอธิบาย มาดึกเลยวันนี้ขออภัยทุกคนนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน แอ ดึกเลยนะครับ พอดีเพิ่ง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ สวัสดีครับ ไม่ได้บอกว่าจะมานะครับ อ่า เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมไปไลฟ์อีก อีกช่องหนึ่งก่อนเนาะ ปึ้ง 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 เอ่อ เอฟเฟกต์ ปึ้ง ปึ้ง สวัสดีครับ ทักทายทุกคนนะครับ วันนี้ สวัสดีคุณลักกี้ครับ คุณลักกี้นอนดึกจังเลย เอ่อ วันนี้ใครเจอปัญหาต่างๆนานาบ้าง เยอะแยะไปหมดเลยนะ ปัญหาเนาะ อืม เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ่อ ไปหาเซฟภาพก่อน โอเค สวัสดีครับ วันนี้ลงทะเบียนร้านค้า ร้านค้าคนละครึ่งเนาะ เจอปัญหาเยอะเลยนะครับ มันมีอะไร มันมีอะไรใหม่ๆเยอะเลย อืม ปัญหาเยอะมาก ครับ ก็ ก็ ก็ถ้าอยากได้โครงการเขาก็ต้อง ต้องยอมกันหน่อยนะ ทุกคน โอเค อ่า เดี๋ยวผมขออีกหนึ่งแพลตฟอร์มแล้วกันเนาะ จ้า สวัสดีจ้า เจอปัญหาอะไรบ้าง จำกัดสิทธิ์ไหมคะ คนละครึ่ง ยี่สิบ ล้านครับ แต่ร้านค้าไม่จำกัด แต่ร้านค้าไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะไปไลฟ์ใน TikTok ด้วย ทำไงดี ทำไงดี ทุกคน อ้าว มันไม่ได้ขึ้นไลฟ์ โอเค อยู่นี่ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมาตอบ ไปอำเภอมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ครับ มันต้องมีลายเซ็นเนาะ จากกระทรวงมหาดไทยเนาะ มันต้องมีลายเซ็นนะครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไมมันหา หาสัญลักษณ์ไม่ได้ โอเค อยู่นี่ โยว่าไงอ่ะ
พี่หนุ่มส่งโลโก้อนุวัตทอล์กมาก่อนเพราะว่ามันจะขึ้นให้ทีละอัน
ว่า อ้าวเหรอ อันนี้คุณโยธนากรนะครับ
เดี๋ยวโยส่งเดี๋ยวโยส่งไปให้ให้เอาโลโก้อนุวัตทอล์กขึ้นด้วยแดงๆขึ้นด้วยกัน
อ๋อเหรอ อย่าแป๊บนึงนะ
ส่งมาเลย
หาโลโก้ก่อน โลโก้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> <laughs> เดี๋ยว
ไม่งั้นมุมจอพี่มันจะไม่มี
อยู่ตัว เอาเหรอไม่เป็นไรหรอกวันนี้เอาไว้ก่อนไหมล่ะ
อ่า
มันมันอยู่มันอยู่ลึกมากเลยอ่ะพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ
ได้ ได้
เออเออ thank you โย คุณโยคณากรนะครับ ใครเซ็นให้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เซ็นให้นะครับ อำเภอก็ได้ครับอำเภอเซ็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน แป๊บนึงนะสวัสดี หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับทุกๆบ้านนะบ้านดงบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนะผมอ่ะผมลืมไปแล้วผมกำลังจะเข้าเอ่อ อ่านี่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  แป๊บหนึ่งทุกคนใจเย็นนะทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นนะครับอืม อืม โอเคแล้วก็ไปตั้งเป้าหมาย โอ้ ตั้งเป้าหมาย ปึ้ง แป๊บนะทุกคนนะ จ๋ามันคือปัญหาของประชาชนมากใช่ครับเรื่องของภาษีจะมี คือภาษีเนี่ยนะคือ เอ่อรัฐมนตรีเอ่อรองนายก รองนายกเอ่อเอกนิติเนี่ยก็ก็บอกไม่ได้ส่ง แต่ในความรู้สึกผมอะ คือคนคนมีรายได้มันก็ต้องเสียภาษีไหม ตอนนี้ไม่ส่งอะแต่ข้อมูลมันอยู่แล้วอะไม่รู้สิใครจะว่าผมมองโลกในแบบ ในแง่ร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะอืม ปึง โอเค ถูกไหมใครจะบอกว่าผมมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่รู้ แต่ว่าในความรู้สึกผมก็คือมันมันหลายอย่างอะถูกป่ะทุกคนสวัสดีครับธนาคารกรุงไทยจำกัดคิวในการทำใช่ครับ เอ่อก็มีประมาณแค่มันอยู่ที่ความสามารถของธนาคารเนาะก็อาจจะอยู่ได้แค่ประมาณร้อยคิวหรือเปล่า ก็เอ่อใน TikTok เองก็แบ่งคนจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาทางช่องนี้บ้างนะ มาทางช่องนี้บ้างนะ เออ ถูกไหมแบ่งคนมาทางนี้บ้างจ้ะอืม อึ๊บอ่ะขออนุญาตอ่าแสงจะได้พอแสงจะได้พอเดี๋ยวแสงไม่พอ อึ๊บยิ่งขาวๆกว่าเขาอยู่อ่าโอเคอ้าวมาคุยกันทีละเรื่องอ่ะตอบคำถามมาเรามาตอบคำถามกัน รอเรื่องร้านค้าเก่าไม่ขึ้นคนละครึ่งสำหรับร้านค้าเก่าเนี่ยเมื่อเช้าผมถามกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ผมอธิบายแบบนี้เนาะ ร้านค้าเก่าอ่ะด้วยความที่เราเนี่ยไปอยู่ในเราเคยลงทะเบียนไปแล้วถูกไหมเราเคยลงทะเบียนไปแล้วแต่มันเป็นข้อมูลเก่าพอปีนี้ผ่านไปประมาณสักสามปีสี่ปีอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่ง ข้อมูลเราไม่อัปเดต พอข้อมูลไม่อัปเดตอ่ะ คุณก็ต้องไปอะไร คุณก็เลยต้องไปสมัครใหม่ ที่กรุงไทย คนมันก็เลยไปแออัดที่กรุงไทย อันนี้สงสารเจ้าหน้าที่กรุงไทยเหมือนกันนะ ทำไมร้านค้าเก่าถึงอัปเดตถุงเงินไม่ได้ ไม่ขึ้น มันเป็นข้อมูลเก่าครับ พอมันเป็นข้อมูลเก่ามันจะไม่ขึ้น พอไม่ขึ้นอ่ะ คุณก็เลยต้องไปอัปเดตข้อมูลใหม่ ก็พูดง่ายๆก็คือ คุณก็จะต้องไป สมัครใหม่ แต่ว่าคนที่ทำร้านค้าอยู่แล้ว คุณก็คงจะ คุณก็คงเป็นอ่ะเนาะ แต่มันจะเสียเวลาไง เข้าใจไหมทุกคน มันจะเสียเวลาในการเดินทางไง เขาไม่ได้ไป เขากะว่ามันได้จะได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยบริหารจัดการยาก วันนี้หลายคนก็บอกโหทั้งวันเลยเนี่ย ทั้งวันเลยหมดไปกับการลงทะเบียนร้านค้า เอาไม่เป็นไรก็เพื่อเพิ่มยอดขายนะ อืม คือคุณป้าทิพย์ คุณป้าทิพย์ต้องเข้าใจอย่างนี้ มีบางคนทำได้ก็เยอะนะครับ บรรดาร้านค้าเก่าที่แค่ยืนยันน่ะ ก็ทำได้เยอะแยะเลยครับ ส่งข้อมูลมาให้ผมอะ ร้านค้าเก่าก็ทำได้เยอะแยะครับ มันจะมีบางส่วนทำไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลคุณไม่อัปเดต ก็ ก็ต้องไปอัปเดตกับแบงก์อะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ สวัสดี TikTok นะครับ I love TikTok I love TikTok นี่ต้องพูดอย่างนี้ บ้านฟ้าด้วย เอกสารที่ใช้อะไรบ้าง โอ้โห คุณเบญจวรรณ คุณเบญจวรรณ เอาอย่างนี้คุณเบญจวรรณไปดูใน ใน ใน TikTok ผมแล้วกันเนาะ อ่านว่า TikTok นะ ผมลงคลิปเอาไว้ให้แล้วอะ ทำซะยืดยาว แปด นาทีเลย แต่ แต่ แต่ก็มีคนไปดูแล้ว โอ้ ขอบคุณมาก กราบงามๆนะครับ จ้า มีร้านถุงเงินค่ะ แต่ไม่ได้ใช้มานานแล้ว นี่ไง คือบางคนเนี่ยมีถุงเงิน แต่ไม่ได้ใช้ถุงเงินมานานแล้ว ข้อมูลมันไม่อัปเดตนะครับ มันอาจจะขาดนู่นนี่นั่นบางอย่าง มิฉะนั้นคุณก็ต้องติดต่อกรุงไทย แต่ว่า ในความรู้สึกผมอะมัน คือมันไปอยู่กับกรุงไทยเยอะเกินไปอะ ช่องทางอะ ทุกเส้นไปกรุงไทยหมด มันก็เลยเกิดปัญหาไง อืม ถูกไหม อายุ สิบหก ยืนยันตัวตนไม่ได้ค่ะ ติดต่อกรุงไทยค่ะ เนี่ยเห็นไหม มีปัญหาอะไรติดต่อกรุงไทย อันนี้ติดสงสารเจ้าหน้าที่กรุงไทยมาก คนที่เคยลงทะเบียนต้องไปยืนยันตัวตนไหมคะ เอ่อ คนที่เขียนน่ะช่วยรบกวนเขียนโครงการด้วยได้ไหมครับ เพราะว่าวันนี้มันจะมีคนโทรถามผมมาหลากหลายโครงการมาก ถ้าคุณไม่เขียนโครงการ ผมก็จะไม่รู้ว่าถามอะไรเนาะ คุณหนุ่มเราไม่เข้าใจเลยจะทำอย่างไรให้ กับเขาบ้างทำไม่เป็น คุณอัญชลี คุณอัญชลี คุณอัญชลีก็ไปดูข้อมูลเนาะ ของผมอะอุตส่าห์นั่งทำเนาะ แล้วก็ลงเฟซเอาไว้แล้ว คุณอัญชลีก็ค่อยๆเข้าไปที่ผมลงนะ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป ก็จะเห็นว่าผมอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะครับ เนาะ สวัสดีครับทุกคน ถ้าให้ลงออนไลน์จะดีมาก คุณภูภูมิบอกจริง ถ้าอะไรที่มันแบบสกัดไม่ต้องไปกรุงไทยแล้วให้ทำออนไลน์อ่ะ คือจะดีมากเลย แนบไฟล์ก็ได้อะไรก็ได้ แล้วคนอ่ะก็ไปแออัดอยู่กรุงไทยอ่ะ โอ้โห เป็นร้อย นี่ใช้คำนี้เลย แล้วกรุงไทยอ่ะเขาก็มีศักยภาพในการรับของเขาเนอะ เขาก็จะได้แค่ประมาณวันละร้อยคิวบ้างอ่ะ สงสารเจ้าหน้าที่มาก ต้องมานั่งตอบซ้ำๆซ้ำๆ ถูกไหม คืออย่างนี้ คนที่บอกกรุงไทยให้ไปเขตอ่ะ คุณสุภวรรณ คุณสุภวรรณ คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะ ว่าไม่ใช่ว่าคุณเดินเอาบัตรประชาชนเข้าไป แล้วก็เอารูปถ่ายไปเลย มันไม่ได้นะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้วว่าคุณต้องไปดาวน์โหลด ดับเบิลยู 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 คนละครึ่งพลัสเนี่ย คุณต้องไปดาวน์โหลดเอกสาร ที่คุณจะแนบ แล้วคุณก็ต้องไปให้อะไร เอาไปให้เขตเซ็น เอาไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภออะไรก็แล้วแต่ มันต้องเซ็น มันต้องมีลายเซ็นมาก่อน ถูกไหม แค่นั้นมันไม่พอ คุณครับ ผมทำคลิปให้แล้ว คุณไปนั่งดูกันหน่อย เนาะ คือบางคนเนี่ยไม่ได้รู้ เพราะอะไรรู้ป่ะ บางคนไม่รู้ผมไม่ว่าหรอก เพราะคนไม่ได้เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ เพราะว่าถ้าเข้าไปอ่านในเว็บไซต์มันจะอธิบายหมดเลยว่าขั้นตอนวิธีการและเอกสารจะต้องเอาอะไรบ้าง บางคนวันนี้ก็เอาแค่บัตรประชาชนไป เอาแค่รูปถ่ายไป ไม่พอนะครับ คุณต้องเอาใบเอกสารที่เขาให้ดาวน์โหลดเนี่ยไปด้วย แล้วคุณต้องให้อะไร คุณต้องให้เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยเขตหรืออะไรยังไงเซ็นกำกับไปยืนยันว่า เฮ้ย ฉันเป็นร้านค้าจริงๆนะเว้ย อะไรประมาณนี้ อืมนี่แหละคุณมิ้น เข้าใจคุณมิ้นเลยว่ากรุงไทยห่างจากบ้านเนี่ย แปดสิบ กิโลจริง วันนี้มีหลายคนบอก โอ้โห สามสิบ กิโลกว่าจะไปถึงในเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันคือปัญหามากเลย และปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า อันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็คือโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ไม่มี ต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วโทรศัพท์แพงกว่าคนละครึ่งที่คุณได้อะ สองพัน โอ้โห ผมแบบ เออ วันนี้ก็เลยโพสต์ใน ในบ้านฟ้าไปเลยบอกว่า เออ เนี่ย คือมันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่มีโทรศัพท์ อันนี้น่าสงสาร น่าจะช่วย ช่วยอะไรเขาได้ ช่วยอะไรเขาได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ แต่ผมก็แคปข้อความที่ผมเขียนนะ ส่งไปให้โฆษกรัฐบาลแล้วนะ ว่า เออ ช่วยอะไรได้บ้าง อืม ถูกไหม อ่า หลายคนเนี่ย อย่างคุณ เอ่อ อ้อหรือเอ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ง่ายกว่าที่คิดค่ะ อืม ร้านค้าเดิมน่าจะขึ้นให้กด ถ้าไม่ขึ้นก็คงไม่ตามค่ะ อะไรหมายความว่ายังไงเนาะ เคยมีถุงเงิน อันนี้มาจาก เอ่อ บ้านฟ้าคุณจตุพร เคยมีถุงเงินครับ เมื่อรอบที่แล้ว ตอนนี้อัปเดตแล้วไม่ขึ้น ไปติดต่อไอ้นี่เลยครับ ติดต่อกรุงไทยครับทีนี้ก่อนที่คุณจะไปติดต่อกรุงไทยทุกคนผมอยากจะเน้นย้ำเสมอว่าคุณเข้าไปดูที่ผมเนี่ยได้ลงใน TikTok หน่อยหรือลงในบ้านฟ้าหน่อยมันจะต้องเตรียมเอกสารเตรียมอะไรไปบ้างแล้วคุณจะต้องดาวน์โหลดอะไรไปบ้างคุณจะต้องมีนะครับอืม ใช้แอปถุงเงินทุกวันเลยแต่ไม่มีไม่มีอะไรคะ ไม่มีแบนเนอร์ค่ะอ่าก็ต้องไปติดต่อกรุงไทยให้เป็นเงินสดก็จบจะไปจบได้ยังไงล่ะ เพราะว่าเงินสดอ่ะคุณก็เอาไปทำอะไรคุณเอาไปใช้หนี้ คุณไม่ได้ซื้อของวัตถุประสงค์คือเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหม โดยที่คุณน่ะจะต้องเอาเงินไปซื้อที่ร้านค้ามันถึงจะได้ซื้อจริงๆเพราะเราเคยมีประสบการณ์จากการแจกเงินสดแล้วสุดท้ายคนก็ไปซื้อโทรศัพท์มือถือบ้างอ่าไม่ว่ากันคนก็ไปใช้หนี้บ้างอ่าไม่ว่ากันมันเป็นความจำเป็นเนาะแต่คนไม่ได้ไปซื้อของไง พี่หนุ่มคะถึงมีมือถือยี่สิบหมายความว่าไงอายุยี่สิบเข้าแอปเป๋าตังได้แต่ G Wallet ยังไม่ได้เลยค่ะไม่เป็นไรเขากำลังแก้อยู่ครับ ช่วยหน่อยเป็นกระบอกเสียงให้ใครครับ ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้ มันมันจะไปเป็นกระบอกเสียงได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อมันมันเป็นไอ้นี่ไปแล้วไงมันให้ลงไปแล้วคือวันนี้มันคือวันวันแรกที่เขาให้ลงไงครับ ถูกไหม พี่ณวัฒน์ครับผมไม่มีบัญชีกรุงไทยคุณต้องมีบัญชีกรุงไทยครับยังไงคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้าคุณจะมีถุงเงินถุงเงินเนี่ยผูกกับบัญชีกรุงไทยคุณต้องมีกรุงไทยครับ ถูกไหมมันต้องมันมันเชื่อมโยงกับกรุงไทยไง เอ่อคนที่เป็นร้านค้าใหม่ให้รอสามวันใช่ครับ อืม <chuckles> ไม่เป็นไรอันไหนตอบได้ก็ตอบบางทีเหนื่อยอ่ะไม่เป็นไรคนแก่ไม่มีโทรศัพท์ก็ ก็ก็รอโครงการใหม่ละกันอ่ะถ้าผมพูดภาษาชาวบ้านนะเนาะ อืม เข้าไม่ได้มีถุงเงินค่ะเข้าไม่ได้หมายความว่าไง อายุสิบหก สิบเจ็ดเข้าแอป เข้าแอปเป๋าเป๋าดันเอาเป๋าตังมากกว่านะได้ไหมได้ครับ สงสารพนักงานกรุงไทยมากเลยวันนี้ไปใช่สงสารมากคือพนักงานกรุงไทยนี่ต้องรับมือขนาดผมนั่งไลฟ์สดแค่นี้ผมยังรู้สึกเออ เออมันตาลายเนาะเจอพนักงานกรุงไทยเข้าไปโอ้โหเป็นร้อยครับอืม แอปถุงเงินไม่ขึ้นอ่ะต้องติดต่อกรุงไทยร้านใหม่ต้องรอสามวันนะครับ อืม จ้า รอสามวันจ้าร้านใหม่รอสามวันหรือว่าร้านเก่าที่ข้อมูลของคุณไม่อัปเดตคุณก็สามวันเหมือนกันนะ แต่บางคนเนี่ย inbox เข้ามาหาผมแล้วนะครับว่าได้รับการตอบกลับแล้วนะว่าคุณได้ร่วมโครงการเอ่อคนละครึ่งอ่ะ คนละครึ่งพลัสร้านถุงเงินอ่ะร้านค้าเขาส่งข้อความมาแล้วนะผมก็บอกเอ้ยทำไมมันเร็วจัง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ อืม เปลี่ยนเบอร์แจ้งพนักงานจ้า คุณจะเปลี่ยนเบอร์ คุณจะเปลี่ยนชื่อ คุณจะเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ข้อมูลคุณไม่ตรงกับของเดิม คุณก็ต้องกลับไปที่กรุงไทยเพื่อเปลี่ยนนะครับ ร้านค้าเก่าแบนเนอร์คนละครึ่งไม่ขึ้นไปติดต่อกรุงไทยครับ เหมือนว่าคุณจะต้องเริ่มกลับไปสมัครใหม่ อืม คุณเอ่ออะไรเนี่ย คุณโอเคโอเค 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 ไปดูในคลิปที่ผมทำไว้ให้สิ คลิปผมก็ทำมาให้แล้วนะ ใครที่ถุงเงินไม่ขึ้น ผมรบกวนให้ติดต่อกรุงไทย แล้วเวลาติดต่อกรุงไทย คุณไปดูคลิปที่ผมลงให้ก่อนนะ คุณจะต้องเตรียมเอกสารนะครับ ไม่ใช่คุณเดินเอาแค่บัตรประชาชนไปอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ไม่ได้นะครับ เดินไปตัวเปล่าอย่างเงี้ย ติดต่อกรุงไทยคุณจะเสียเวลาเลย เพราะว่าคุณจะต้องไปหาข้อมูลกรอกเอกสารให้เจ้าหน้าที่เซ็น อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย อืม จริง ครั้งก่อนได้ค่ะ แต่ครั้งนี้คือจะบอกว่าทั้งแอปเป๋าตังและถุงเงินสำหรับถุงเงินมันก็อัพเวอร์ชันเหมือนกันนะ ถุงเงินเขามีการอัพเวอร์ชันมิฉะนั้นพอถุงเงินมันอัพเวอร์ชันข้อมูลของคุณเป็นข้อมูลเก่าไม่อัปเดตนู่นนี่นั่น คุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่ คุณก็ต้องกลับไปที่กรุงไทยใหม่ อืม ก็ต้องเนี่ยต้องใช้วิธีการแบบนี้เอามาเตือนเนี่ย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 เตือนอย่างเงี้ยเตือนเตือนเตือนแล้วคนก็ไม่เชื่อเนี่ยเฮ้ยเชื่อแต่ตัวปลอมตัวจริงเตือนก็ไม่เชื่อ ก็เลยต้องใช้วิธีเนี้ย อืม คุณขวัญฤทัยคุณขวัญฤทัยคุณขวัญฤทัยผมลงคลิปไว้ได้หมดแล้วขวัญฤทัยเข้าไป search หาหรือว่าค่อยๆเลื่อนของผมไปดูนะครับ วันนี้ตอนแปดโมงเช้าผมลงคลิปเอาไว้แล้วนะ คุณขวัญฤทัยจะได้วันไหนคะ คนที่บัตรประชารัฐหมายความว่าไงครับ ผู้สูงอายุคนพิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอโครงการต่อไปครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือยังไม่รู้ว่าจะชะตากรรมยังไงใช้คำนี้แล้วกันนะ อืมสี่เดือนยุบคนไม่ได้ก็อดสิ ไม่แต่ว่าเอ่อคนละครึ่งพลัสเนี่ยมันจบเฟสแรกแล้วต้องใช้พูดคำว่าเฟสแรก เฟสแรกเนี่ยมันจบแค่อะไร มันจบแค่ธันวานี้นะทุกคน เฟสแรกเนี่ยมันจบแค่ธันวานะครับ ถูกไหมเฟสแรกเนี่ยมันจบแค่ธันวามิฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันยังมีเวลาเหลืออีกสองเดือนเอ่อมันจะมีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือน เพราะว่าเขาน่าจะยุบก็คือน่าจะประมาณสักปลายมกราอ่ะยุบสักปลายมกราอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องไปลุ้นไงว่าเอาแล้วคนที่พวกเก็บตกอ่ะเขาจะได้หรือเปล่าอะไรยังไงเนาะทุกคน ผมก็เลยพูดไม่ได้ไงว่า เอ๊ะ เก็บตกจะได้ไหมหรืออะไรยังไง เนื่องจากว่าระยะเวลาของรัฐบาลเป็นเอ่อรัฐบาลระยะสั้นอายุน้อย ถูกไหมล่ะ นี่มกราเนี่ยยุบสภาแล้ว อ้าว ยุบสภาแล้วทำไงอ่ะ เอายุบสภาแล้วก็เอาแล้วไอ้ที่เหลือทำไง มันก็เลยแบบตอบได้ไม่เต็มปากอ่ะ ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมอืม เป๋าตังคุณยายไม่มีธนาคารกรุงไทยได้ไหมคะ หมายความว่ายังไงครับ แอปเป๋าตังเนาะ แอปเป๋าตังใช่ไหม วันนี้เอกสารไปให้เขตบางแคเซ็น เจ้าหน้าที่ได้รับเอกสารไว้ แล้วถามว่าเมื่อไหร่จะรับกลับไปยื่นให้กรุงไทย เจ้าหน้าที่บอก สามสิบ วัน บ้าเหรอเจ้าหน้าที่อ่ะ จริงเหรอ ตอบแบบผัดๆไปไม่สนใจว่าคนเขามาติดต่อเรานานแค่ไหน ฮะ เขตบางแคเหรอ โอ้ โอ้ แทนที่จะทำให้มันเร็วเนาะ อืม อันนี้ อันนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงเหมือนกันนะว่า เออ มันติดปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือคนอาจจะไปยื่นเขาเยอะหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ต้องแย่งกันลงทะเบียน คือบางคนน่ะก็ประเมินว่าไม่ถึง ยี่สิบ ล้านด้วยซ้ำ เอาพูดตรงๆ ที่ลงทะเบียนน่ะ ผมก็เลยไม่รู้ยังไง ก็วันที่ ยี่สิบ ก็ไปวัด วัด วัดกันละกัน อืม มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ คืออะไรคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆอ่านนะ ผมไม่มีแอปถุงเงินครับ คุณอนุวัฒน์ มันขึ้น คิว อาร์ Code แสดงว่า หมายความว่าไงอ่ะ ผมไม่มีแอปถุงเงิน มันขึ้น คิว อาร์ Code แสดงว่าได้ใช่ไหมครับ แต่เป็น คิว อาร์ Code รับเงิน ไม่มีแอปถุงเงิน คุณต้องโหลดแอปถุงเงินสิ คุณไกรลาศ หรือ หรือยังไงอ่ะ อ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ สวัสดี TikTok พันแปดร้อย คนครับ คุณ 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 คุณอะไรที่ถามผมว่าได้ ได้ พันเจ็ด อ่ะ พันเจ็ด อ่ะ คุณปุ้ยรับส่งโดนัทเนี่ย คุณปุ้ย คุณปุ้ย คุณปุ้ยอยู่ใน TikTok เนาะ คุณปุ้ย คุณปุ้ยเลิกดูผมก่อน ตอนนี้ แล้วคุณปุ้ยไปดูคลิปที่ผมลงเอาไว้ คุณปุ้ยค่อยๆเลื่อนนะ ไม่ถึงห้าคลิปหรอก มันจะมีคลิปที่คุณปุ้ยถามผมอยู่ พี่หนุ่มคะ ลูกชายเข้าแอปเป๋าตังได้ แต่ทำไมยังผูก G Wallet ไม่ได้ เขากำลังแก้ให้เป็นอายุ สิบหก ปีครับ อ่ะ มาทางนี้บ้างอ่า โทษทีครับ ผมมีแอปถุงเงิน อ่า มีแอปถุงเงิน ใช่ครับ คุณมีแอปถุงเงิน แล้วคุณก็จะได้รับข้อความแล้วคุณไกรลาศ ว่าคุณเนี่ยได้ร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเรียบร้อยแล้ว อืม เข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้ ผมยังเข้าได้เลย วันนี้ผมยังเข้าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยครับนายบ้าน นายบ้านคือผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม หรือยังไง มันจะมีให้ดาวน์โหลดอะครับ แล้วมันจะมีบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐให้เซ็นของกระทรวงมหาดไทยอะ อืม เอ่อ คนที่ถามผมอะช่วยบอกร้านค้าหรือแอปเป๋าตังด้วยนะ เพราะบางคนเป็นร้านค้าแล้วเดี๋ยวผมจะตอบผิดนะทุกคน บอกโครงการแล้วก็บอกให้มาให้เพนพอเข้าใจหน่อยนะ เชื่อว่าวันที่ ยี่สิบหกโมงเช้าเป๋าตังล่มแน่นอน ก็คงประมาณนั้นแหละครับ จริง อืม มีแอปเป๋าตังแล้วต้องโหลดแอปถุงเงินไหม คุณไม่ได้ค้าขายอะครับ คุณไม่ได้ค้าขาย คุณไม่ได้ค้าขาย คุณก็ คุณก็มีแค่เป๋าตังเอาไว้ใช้จ่ายก็พอครับ เนาะ ร้านค้าเก่าไม่มีแบนเนอร์ขึ้นติดต่อกรุงไทยครับ ถ้าเปลี่ยนเบอร์ติดต่อธนาคารใช่ครับ เพราะข้อมูลคุณไม่ตรง อืม ขอบคุณครับ คุณเดือน เพิ่งมาค่ะ ขออนุญาตสอบถาม เราเคยเป็นร้านค้า วันนี้ อะไรอ่ะ เอ่อ แต่พออัพแล้วถุงเงินไม่ขึ้นติดต่อกรุงไทยจ้า ผมโพสต์เอาไว้ใน เอ่อ สีฟ้าผมแล้วนะ ทุกคน อืม พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดลงได้ครับ คุณถ่ายรูปร้านคุณไปด้วยนะ คุณถ่ายรูปร้านนะว่าคุณประกอบกิจการน่ะ ไปเปิดบัญชีมาแต่ไม่มีสมุดไปลงทะเบียนเปิดร้าน เปิดบัญชีแต่ไม่มีสมุดไปลงทะเบียน มันก็มีเลขบัญชีไม่ใช่เหรอครับทุกคน ร้านค้าเก่าแต่ในแอปถุงเงินไม่ขึ้นติดต่อกรุงไทยครับ เหมือนเราต้องกลับไปสมัครใหม่นะคุณจิม เพราะของคุณไม่อัปเดต อืม คุณฝน คุณฝนเข้าไปดูคลิปซะ คุณฝนใน TikTok ที่ผมทำไว้ให้อ่ะ คุณฝน คลิปแรกๆ สองคลิปแรกเลยอ่ะ คุณฝน คุณฝนดู ค่อยๆดูจะได้เข้าใจนะ คุณฝน ไม่ใช่สิ เราจะบอกว่าประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคนให้ ยี่สิบ ล้านคน คุณ คุณสุขสมหวัง ผมอธิบายอย่างนี้ จริงๆมันได้ทั้งหมด สามสิบสาม ล้านคนนะครับ อีกสาม เอ่อ อีก สิบสาม ล้าน เกือบ สิบสี่ ล้านเนี่ย มันจะไปอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาแยกไปแล้วไง เข้าใจเปล่า และอันนี้ ยี่สิบ รวมแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบสาม ล้านถึง สามสิบสี่ ล้าน คือผมเป็นเพียงแค่ร้านค้าเก่า ตอนยุคสมัยนี้นายกลุงตู่ถาม อ๋อ คือผมอธิบายอีกทีนึงเนาะ ว่าข้อมูลคุณไม่ได้อัปเดต คุณต้องไปอัปเดตนะครับ ปริ้นจ้า ต้องปริ้นไปจ้า คือถ้าในออนไลน์คุณแนบไฟล์ได้เนาะ อืม ข้อมูลคุณแนบไฟล์ได้นะครับ ถ้ามันมีออนไลน์ แต่เผอิญมันไม่มีออนไลน์ไง เข้าใจเนาะ เข้าใจผมเนาะ อืม อัพแล้วไม่ขึ้น นี่แหละครับ ปัญหาคืออัพแล้วไม่ขึ้น มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ คุณต้องไปติดต่อกรุงไทย จ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาคุยอีกทีได้ไหมง่วงมาก <laughs> พรุ่งนี้มาคุยอีกทีได้ไหมง่วงมากเลย อืม สวัสดีครับ คุณอ้อมสวัสดีครับ คือ เอ่อ คุณโมเดล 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 ขายน้ำมันเครื่องอะผมไม่มั่นใจจริงๆ ขายน้ำมันเครื่องไม่มั่นใจจริงๆ เดี๋ยวเนี้ยตาผมลายอยู่อะ เดี๋ยววันหลังผมมาคุยได้ไหม พรุ่งนี้เช้ามาคุยอีกทีนึง เดี๋ยวจะไปนั่งอ่านคำถามที่ทุกคนมาถามก่อนแล้วหาคำตอบมาให้ โอเคปะ เนาะทุกคน คุณสริน คุณสรินอย่างนี้ คุณดาวน์โหลดใน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปไหนนะ มันมีเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย เดี๋ยวทุกคนตาลายแล้วไม่ไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่เนาะ ไม่ไหวจริงๆ ไปแบบดื้อๆเลยเนาะ แต่ยังไงก็เตือนนะ เตือนไอ้พวกเนี้ย มิจฉาชีพพวกเนี้ย